พอเราเริ่มทำงานช่างงาน ดี ไอ วาย แบบจริงจังนะครับ เราจะทราบเลยครับว่าสว่านหนึ่งตัวเนี่ยไม่เพียงพอกับงานนะครับ เพราะว่าเราต้องคอยมาเสียเวลาในการเปลี่ยนดอกสว่าน จากดอกสว่านเป็นดอกไขควงเพื่อใช้ในการขัน จากดอกไขควงเป็นดอกสว่านเพื่อใช้ในการเจาะแบบนี้นะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยเสียเวลาในส่วนของตรงนี้ไป ไขควงกระแทกก็จะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่เป็นคู่หูกับตัวสว่านเลยครับ หรือเป็นดูโอกันเลย เพราะว่าในงานขันสกรูเนี่ยผมจะยกให้ตัวไขควงกระแทกเนี่ยเป็นเครื่องมือเฉพาะสำหรับงานนี้เลยนะ เพราะเขามีโหมดตั้งแต่งานเบาไปจนถึงงานหนักๆได้ครับ ในคลิปนี้ผมจะพามารีวิวพร้อมทดสอบการใช้งานสว่าน สาม ระบบ และก็ไขควงกระแทกไร้สายของ Rowel นะครับ รุ่น CSD สองศูนย์หนึ่ง เป็นสว่านและไขควงกระแทกขนาด ยี่สิบ โวลต์นะครับ มาในกล่องพร้อมอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวสว่านไขควงกระแทก แบตเตอรี่ขนาด สอง แอมป์อาวร์ ยี่สิบ โวลต์เนี่ย สองก้อนรวมถึงแท่นชาร์จด้วยนะครับ ตัวกล่องก็ทำมาให้อย่างดีนะครับ ทำมาแบบจริงจังเลย ไม่ว่าเป็นตัวโฟมที่เขาตัดมาให้เพื่อใส่เครื่องมือช่างนะครับ รวมถึงตัวคลิปแขวนเนี่ยเราใส่เครื่องมือไปแล้วก็ยังสามารถที่จะปิดฝากล่องได้ตามปกตินะครับ ปิดได้แนบสนิทเลย มาดูตัวแรกนะครับ ตัวนี้จะเป็นสว่านไร้สาย สาม ระบบขนาด ยี่สิบ โวลต์ของ Rowel นะครับ ตัวนี้เป็น Brushless Motor นะครับ จะสามารถทำแรงบิดได้ถึง ห้าสิบ นิวตันเมตร ปรับระดับนะครับ ความเร็วรอบได้ถึง สอง ระดับครับ โหมดการทำงานก็มีมาให้ครบตั้งแต่โหมดการขันสกรู โหมดเจาะแล้วก็เจาะกระแทกนะครับ ซึ่งโหมดการขันสกรูเราสามารถใช้งานร่วมกับตัวเลขได้ตั้งแต่ระดับที่ หนึ่ง จนถึงระดับที่ ยี่สิบ นะครับ ใช้ในการขันสกรูตัวเล็กๆ หรือว่าเบาๆได้นะครับ เราก็ใช้ตัวเลขน้อยๆนะครับ ส่วนถ้าต้องการขันงานหนักๆ เราก็เพิ่มตัวเลขเข้าไปให้เหมาะสมกับหน้างานได้ โหมดของการเจาะครับ โหมดนี้เราสามารถที่จะใส่ดอกสว่านนะครับ ในการเจาะได้ไม่ว่าเป็นการเจาะไม้ เจาะเหล็กบาง เหล็กหนานะครับ ก็สามารถใช้โหมดนี้ได้เลยนะครับ สามารถที่จะใส่ดอกสว่านเนี่ยตั้งแต่ดอกเล็กๆนะครับ ประมาณสัก หนึ่ง มิล หนึ่งจุดห้า มิลเนี่ยจนถึงใหญ่สุดนะครับที่ สิบสาม มิลได้เลยครับ โหมดค้อนหรือว่าโหมดการเจาะกระแทกนะครับ โหมดนี้เราจะสามารถใส่กับดอกสว่านสำหรับเจาะปูนนะครับ เพื่อเจาะผนังฝังพุกในการติดตั้งอุปกรณ์ภายในบ้านของเราหรือว่าการเดินท่อน้ำท่อไฟต่างๆเนี่ยสามารถใช้โหมดนี้ได้เลยครับ เรื่องของดีไซน์นะครับในส่วนของรูปทรงแล้วก็วัสดุเนี่ยถือว่าทำมาได้ดีนะครับ รูปทรงดูสวยงามนะครับ ดูน่าใช้รวมถึงตัววัสดุเองนะครับ ในจุดที่เป็นการใช้งานเนี่ยก็ทำเป็นยาง มีการทำ texture ทำให้เราเนี่ยจับได้ถนัดมือนะครับ ฟังก์ชันอื่นๆ อย่างเช่นแสงสว่างเนี่ยก็มีมาให้รวมถึงตัวแม่เหล็กในการดูดนะครับ พวกตัวดอกไขควงหรือว่าสกรูในการใช้งานเนี่ยตัวนี้ก็มีมาให้ด้วยนะครับถัดมาเรามาดูไขควงกระแทกไร้สายขนาด ยี่สิบ โวลต์ของ Rowel กันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็น Brushless Motor ด้วย สามารถสร้างแรงบิดได้สูงสุดถึง สองร้อยสามสิบ นิวตันนะครับ มาพร้อมโหมดการใช้งานแบบครบเลยนะครับ โหมดไฟสีเขียวตัวนี้จะเป็นการปรับแรงบิดหรือว่าตัว speed ความเร็วรอบของตัวเครื่องนะครับ จะมากหรือน้อยเนี่ยก็สามารถปรับที่โหมดนี้ได้เลย ต้องการยิงให้แรงหรือรวดเร็วก็ปรับไฟให้ สูงๆหน่อยนะครับ ส่วนถ้าไม่ต้องการความเร็วมากหรือว่าแรงมากก็ปรับไฟน้อยๆ ก็จะสามารถใช้งานโหมดนี้ได้ให้เหมาะสมกับหน้างานครับ เป็นไฟสีแดงตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นโหมดสำหรับงานไม้นะครับ เราต้องการจะยิงงานไม้เนี่ยเขาก็จะเริ่มที่ความเร็วรอบต่ำเมื่อตัวสกรูเข้าไปในเนื้อไม้แล้วเขาจะปรับความเร็วรอบสูงสุดนะครับ หรือว่าจะเป็นโหมดการยิงตัวเหล็กบางนะครับ ตัวนี้เขาก็จะทำงานโดยการป้องกันเนี่ยไม่ให้เหล็กเนี่ยเสียหาย หรือว่าเป็นเหล็กหนานะครับ เมื่อเรายิงจนถึงตำแหน่งแล้วนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยเขาก็จะใช้ความเร็วรอบต่ำๆเพื่อป้องกันไม่ให้สกรูขาดด้วย หรือว่าจะเป็นโหมดสุดท้ายนะครับ โหมดของการขันออกตัวนี้เราต้องปรับตัวไขควงกระแทกเป็นการขันออกด้วยนะครับ ซึ่งโหมดนี้จะทำงานโดยการเวลาขันจนตัวน็อตมันหลุดแล้วนะ เขาก็จะใช้ความเร็วรอบต่ำหรือว่าหยุดนะครับ เพื่อไม่ให้น็อตหรือว่าสกรูที่เราขันเนี่ยมันหลุดออกมานะครับ ยังมีฟังก์ชันอื่นๆที่น่าสนใจอย่างเช่นตัวระบบไฟ แอล อี ดี ตัวนี้สามารถปรับให้เป็นไฟฉายได้เพียงการกดค้างนะครับ แล้วเราจะสามารถใช้เป็นไฟฉายส่องในที่มืดได้เลยนะครับ เช่นเดิมนะครับ ตัวเครื่องออกแบบดีไซน์มาได้อย่างสวยงามน่าใช้งานนะครับ วัสดุก็ถือว่าดีเลยนะครับผมทั้งตัวสว่านและก็ไขควงกระแทกนะครับสำหรับท่านใดที่จะใช้งานเนี่ยสว่านไขควงกระแทกถือว่าเป็นคู่หูในงานช่างอยู่แล้วนะครับ ในการทำงานนะครับ สว่านก็ใช้ในการเจาะไขควงกระแทกใช้ในการขันสกรูนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยทำงานได้รวดเร็วแล้วก็มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นสำหรับท่านใดที่มองหานะครับสว่านและไขควงกระแทกที่เป็นคู่หูกันเนี่ยก็แนะนำเป็นของ Rowel เซตนี้นะเพราะว่าถ้าซื้อเป็นเซตแบบนี้เนี่ยมันจะได้ส่วนลดจากการซื้อแยกเนี่ยเป็นหลักพันเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้ทั้งเซตก็อยู่สักประมาณ สี่พัน กว่าๆแต่ถ้าเราไปซื้อแยกชิ้นนะครับ แยกแบตแยกตัวเครื่องมือด้วยเนี่ยจะตกประมาณ ห้าพัน กว่าถึง หกพัน เลยครับคลิปนี้ก็พามาแนะนำเผื่อท่านใดกำลังมองหาสว่านและไขควงกระแทกไว้ใช้งานนะครับก็ลองดูของ Rowel เซตนี้ไว้ใช้งานได้เลยนะครับ